วิธีการหาข้อมูลล่ะ ลูกไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปสัมภาษณ์ฝรั่ง มีจากอินเทอร์เน็ต มีเว็บไซต์ต่างๆ มากมาย ลองให้เว็บไซต์เขาเข้าไปดู แต่ปรากฏเราให้เขา4-5เว็บไซต์เขาหาได้เป็น 10 เว็บไซต์เขาจะหาได้มากมายมหาศาลเข้าไปได้ทั้ง YouTube ได้ทั้งเสียงได้ทุกอย่าง อันนั้นมันเกินความคาดหมายของเราในขั้น encouraging ว่าเราให้เวลาเขาไอเนี่ยขวัญและกำลังใจจะดีที่สุดคือการให้เวลานักเรียนไปฝึกทำ
ใช่แล้วพอเสร็จแล้วเรามาแบ่งกันไหมว่าเราจะ present อะไรยังไงกันบ้าง
มี40สไลด์
มี40สไลด์อ่ะ
มี40อัน
แล้วก็มีสอง part ใช่ไหมมี vocab
ใช่แล้วก็ idiom ใช่ไหม
ก็แบ่งคน
คน
เข้า idiom
เขา
idiom
งั้นแล้วตกลงใครเอา vocab บ้าง
งั้นเอางี้ไหมก้าพูด vocab มาครึ่งนึงใช่ป่ะ แล้วก็พูด idiom อีกครึ่งนึงงั้นเดี๋ยวเขาพูดต่อก้า แล้วเดี๋ยวนาน่าพูดต่อเขาไหม
คนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
เออโอเค
ได้
Grab a chair and join the group
Grab a chair แปลว่าเชิญให้นางลงใช่ไหม
ใช่
ก็ grab a chair join the group
Grab a chair and join the group.
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของ performing ในขั้นตอนของ performing เนี่ยเราจะทำอย่างไร ตัวนักเรียนเนี่ยจะต้องได้มีโอกาสในกลุ่มที่เขาหาเนี่ยไป search ข้อมูลที่ครูกำหนดให้ในเว็บไซต์ แต่ปรากฏว่านักเรียนเขาไม่ได้ตามเว็บไซต์ที่ครูให้เขาไปได้มากกว่านั้น แล้วก็มาสร้างเป็นสคริปต์เป็นเรื่องราวเป็น dialogue ขึ้นมา ในขั้นตอนนี้คือนักเรียนต้องนำเสนอ PowerPoint แล้วก็แสดงละครไปพร้อมๆกัน
Hello everyone. Today we are going to present the words and expressions used in hospital situations. It's important for us to know them so we can use them in public hospitals and in hospitals out of our country. Let's begin.
The first part of vocabulary is illnesses. The first word is runny nose. Runny nose. Sore throat. Sore throat. Headache. Headache. Stomachache. Stomachache.
This is a ticket counter. ก็คือช่องจำหน่ายตั๋วนั่นเองนะครับผม ต่อไปน่าจะเป็นชุดของกระเป๋า เพราะว่ากระเป๋าในการเดินทางจะมีค่อนข้างหลายประเภท อย่างแรกนะครับ suitcase
Suitcase.
นะครับ ต่อไปก็คือ baggage.
Baggage.
Lavatory or toilet. Lavatory or toilet means a room containing one or more sinking for washing, as well as one or more toilet fixtures. Luggage cart. Luggage cart. A device on wheel that guests can push their luggage on.
ทีนี้ครูยูขอเพื่อนๆนะคะลองพูดซิว่าเป็นไง
สำเนียงและการออกเสียงก็ดีแล้วนะคะ แต่ว่าคำบางคำก็ยังมีการออกเสียงผิดอยู่นะคะ อย่างเช่น means ก็น่าจะเป็น mean อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
ขอให้สามพยางค์แล้วกันนะครับ ปรบมือดังสุดยอดครับ
อันนี้เหมือนคำชมลูกเสือ แต่อย่าลืมเราต้องบอกเด็กว่า เพื่อให้เด็กนักเรียนเกิดการจดจำมันก็ต้องมีการท่องในบางครั้ง เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคน search ข้อมูลบางเรื่อง แต่เพื่อนอีกกลุ่มนึง search แต่ว่าตัวเขาเองจะจำได้ไหม เราก็ต้องช่วยกันบอกว่าครูยูจะสอบนะสี่เรื่องเนี้ยครูยูสอบทั้งสี่เรื่อง นักเรียนก็ได้สอบในเรื่องที่ตัวเองเรียนไม่ได้มาจาก outside the text นักเรียนก็จะรู้สึกว่าตัวเองทำได้ เราก็happy กับเด็ก performing นักเรียนก็ได้แสดง เพราะฉะนั้นคลาสฟังพูดก็จะเป็นอะไรที่เด็กมีความสุข
Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of PRC Airlines, the captain and the crew, I welcome you aboard PAL Flight 201 to London. Ladies and gentlemen, please fasten your seat belt, refrain from smoking, and keep your seat in an upright position until the airplane take off.
Would you like chicken or fish for meal?
I would like chicken, please.
I want about you, sir?
Oh, I will. Please, fish, please.
Excuse me, madam. I just want to know where is the ticket office?
From here, I go out of the cafeteria and turn left. Go straight on, and you will see the platform number 4. Then turn right. It's next to platform number 3.
Oh, thank you so much.
It's my pleasure.
Summer is nearly coming. I'm planning to take a vacation in New York with Sam. What about you?
Nah, this summer I'm not planning to go anywhere. Have you booked a room yet?
No, I couldn't decide which hotel is the best.
Let's see. Hey, this one has a jacuzzi in a room and it doesn't cost much.
Yeah, that's why I couldn't decide. Sam couldn't too. But you know what? I think I'm gonna take this one with the jacuzzi because it be 10% discount this summer.
Great, call the hotel now.
Ring. Good afternoon, Kinney Hotel. May I help you?
Yes, I like to make a reservation for a room, please.
Certainly. Wait for madam.
July the 13th.
How long do you plan to stay?
3 nights. I'm gonna miss this place so much.
Good morning, may I help you?
Yeah, we like to check out.
One moment, please, sir. Here's your bill. Would you like to check and see if the amount is correct?
What's the $14 for?
That's for the phone call you made from your room. Here your receipt and your change. Sir, thank you.
Bye bye.
Goodbye. Have a nice day.
I'm yeah.
พอหลังจากเด็กแสดงเสร็จปุ๊บ เราก็มาให้เขาได้แลกเปลี่ยนสิ่งดี แล้วก็สิ่งที่เขาคิดว่าเขาควรปรับปรุง โอ้โห ในคลาสนั้นเราก็จะเห็นอะไรต่างๆ มากมาย เด็กก็จะพูดถึงข้อดีแล้วข้อเสีย มันก็มีค่ะ พูดถึงเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้เขาจะได้เรียนรู้นะคะ มันมีคำใช่ไหมคะ learning by doing เพราะฉะนั้นถ้าเด็กได้เรียนรู้ในตัวของเขาในการทำเขาจะเรียนรู้ว่าเพื่อนเขาแต่ละคนเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ โอเคค่ะ สนุกไหมคะละครของเพื่อน Did you enjoy their performance? Yes. Okay, I would like to ask you that which group do you think that is the best performance today? Hmm? At the hotel. Why? Why do you think that they are excellent? Why do you think that they are the best? Why? Siri, what?
It was pretty entertaining.
Pretty entertaining. What else?
Props.
Props. Okay. What else? Pardon?
Character.
Characters. Very good. How do they perform?
So amazing.
So amazing. She's very professional.
Yeah.
Not amateur. บทดี คำศัพท์เยี่ยม ทุกอย่างดีหมดเลย คนแสดงเก่ง แต่ถ้าเราขาดอะไรลูกมันจะไม่เกิดขึ้น Preparation นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องยอมรับไหมคะว่ากลุ่มนี้เขาเตรียมพร้อมอย่างดี เขาสคริปต์เขาเป๊ะ ถูกไหมคะ ถึงแม้จะมีบางคนอาจจะหลุดบ้างเล็กน้อยในบางครั้ง แต่การ support ซึ่งกันและกันในกลุ่ม แต่เทคนิคของเขาเห็นไหม เขาจำบทไม่ได้ แต่ชียื่นอะไร Here's the bill แล้วเราเคยเห็นบิลยาวขนาดนี้อะไรไหมเนี่ยเขาให้ดู เสร็จปุ๊บชีวันก็เห็นละ นี่คือ trick ที่คนจะช่วยกันและกันในกลุ่ม และสุดท้ายก็คือผลพวงนะคะ ผลพลอยได้ที่ได้จากกระบวนการ 5 ขั้นตอนนี้ ก็คือเราจะได้ The Greatest Show ในวันแสดง English Day นะคะนักเรียนทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้กระบวนการที่เขาเรียนมาทั้งหมดเนี่ยไปทำละครหนึ่งเรื่อง ซึ่งเป็นผลงานที่เขาจะภาคภูมิใจมากๆในแต่ละปีที่ผ่านมา เด็กจะ happy มากกับวันที่เขาสามารถ ให้คนดูทั้งหมดปรบมือชื่นชมเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เขาเป็นคนเขียนสคริปต์เองเราแค่เป็น facilitator เราจะรู้เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตัวเองได้ทุกที่ได้ทุกแห่งเพียงแต่ขอมีคนไกด์เขาแนะเขาแค่นั้นเองเขาก็จะทำได้
No. ครับ
ครูไม่ได้เป็นคนป้อนข้อมูลให้เรา แต่ครูเป็นคนแนะแนวให้เราทำอะไรบ้าง แล้วเราเป็นคนหาความรู้ใส่ตัวเอง แล้วนำมาใช้เอง แล้วก็ได้ใช้ ความเป็นทีมเวิร์กกับเพื่อนนะคะ มีความสามัคคีกันในกลุ่ม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็ได้การฝึก แล้วก็ฝึกซ้อมได้ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูชอบที่จะเอาความรู้ มานำปฏิบัติเลย มากกว่าแค่ เรียนรู้ทฤษฎีแต่ไม่ได้เอาไปใช้ ในชีวิตจริงค่ะ
ผมว่าชอบในการที่เราตอนแบ่งกลุ่มแล้วเราช่วยกันหาข้อมูล ครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสน้อยมากๆที่เราจะสามารถไปเจอว่าคนนั้นนิสัยยังไง คนนี้นิสัยยังไงจากการทำงานฮะรู้จักว่าเราควรจะปรับตัวยังไงทำงานยังไง เราควรจะทำงานกับเขายังไงเขามีนิสัยยังไง แล้วเราจะสามารถใช้ชีวิตกับเขาได้ยังไง
Tonight, the king and the queens are Ethan and Megan.
ประโยชน์ของการเล่นละครสำคัญที่สุดทีมเวิร์คค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งถ้าเราให้แต่ knowledge อย่างเดียวไม่ได้ แต่ความคิดสร้างสรรค์อนาคตก็ต้องใช้ไหมคะในการทำงาน ทีมเวิร์คก็ต้องใช้ไหมคะในการทำงาน การปรับตัวเข้ากับเพื่อนก็ต้องใช้ไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันออกมาความภาคภูมิใจเขาจะรู้เมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่ได้ทำเขาก็จะไม่รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปทำงานในอนาคตเขาก็น่าจะเป็นประชาเขาเรียกอะไรเป็น citizen ที่ดีคนหนึ่งของประเทศ
What are you doing here?
Hey, what are you saying?
What
Sir, I think it's time for you to tell the truth.
Tonight, the king and queen are Ethan and
After we graduate,
Ethan, are you drunk? Hey, Ethan! Ethan! Somebody please help me! Ethan, wake up, please!
Megan, Jin, Susie and Sophia.
Nice to meet you.
ก็อยากจะให้ครูไทยทุกท่านนะคะว่ามันจะมีคำหนึ่งที่บอกว่า tough time never last but tough people do เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเป็นครูเนี่ยมันยากยากยากทุกอย่างงานเยอะทุกอย่าง มากมายมหาศาลที่ประดังประเดเข้ามา แต่ถ้าเราคิดว่างานพวกนั้นเป็นคืองานอาชีพของเรา มันเป็นความรักของเราที่เราอยากจะทำก็คิดว่าครูทุกท่านก็จะมีความสุขใจกับการที่ได้เป็นครูสอน เทคนิคต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นแค่เทคนิคหนึ่งอาจารย์เอาไปปรับใช้ได้ทั้งหมด อาจจะเป็นขั้นตอนของอาจารย์เอง ไม่จำเป็นต้องเป็นมาตามขั้นตอนของเรา อาจารย์อาจจะมีอะไรที่มันดีกว่านะคะการแบ่งปันการเรียนรู้ซึ่งกันและกันของตัวเอง ก็คือถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับอาจารย์ก็แล้วกัน แต่ ครูเดี๋ยวนี้เก่งค่ะครูไทยเก่งครูไทยเก่งมาก เพราะฉะนั้นก็ชื่นชมอาจารย์หลาย ๆ ท่าน ก็คงต้องสู้กันต่อไปเพื่อเด็กไทย